สวัสดีนะคะทุกๆ คน วันนี้เราจะมาให้นิเคอินะคะ นิเคอิวันนี้วันที่ 19 นะคะ เดือน 4 ปี 64 นะคะ นิเคอินะคะ เป็นเลขวิเคราะห์ ผิดถูกขออภัยนะคะ เราคิดว่ามันจะมาตามนี้นะคะ เลขวิเคราะห์ของเรา มันเด่นที่ 3 กับ 2 นะคะ เราฟันที่ 3 นะคะ 39 36 34 นะคะ 30 ค่ะ 29 26 นะคะ 24 20 เด่นๆ นะคะ ขอให้ได้ ขอให้โดนนะคะ นิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ไม่มาเช้าก็มาบ่ายนะคะ เช้าบ่ายเป็นเลขวิเคราะห์ เรามาลุ้นกันนะคะ นะ เรามาลุ้นกันว่าจะแม่นไม่แม่นนะคะ วิเคราะห์เลขนะคะ ตัวเลขให้นะคะ มาลุ้นกันหลังหวยออกนะคะ เราให้รอชมกันนะคะ สามตัวขอให้แตกนะคะ แต่เลขที่ถ้าไม่มาตัวนี้มันจะมาตัวนี้ค่ะ เลขนิเคอินะคะ 7 กับ 8 จับใส่เข้าไปเลยนะคะ นะ แต่วันนี้ 78 ไม่เด่นนะคะ เพราะฉะนั้นจับใส่เข้าไปนะคะ จุดที่จะก็คือ 73 83 72 82 ตัวนี้ถ้ามันหนีมานะคะ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น 76 79 86 89 ตัวนี้คือหนีมานะคะเพื่อนๆ แปดชุด ตัวนี้เลขหนีมาค่ะ ตัวนี้เด่นตัวนี้นะคะ จับตัวนี้ก่อนนะคะ เช้า กันตัวนี้ก็ได้นะคะ นะ มาคู่ไหนแล้วเนี่ย บ่ายก็จัดอีกคู่หนึ่งได้นะคะ มันต้องมาให้เห็นนะคะ เช้าบ่ายค่ะ เลขนี้นะคะ นะ เลขนี้ต้องมาให้เห็นค่ะ เช้าบ่าย ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะ ขอให้ได้ ขอให้โดน บุญมาวาสนาเกิดทุกๆ คนค่ะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทาง แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ แนวทางขอให้ได้กันทุกคนนะคะ วิเคราะห์ให้สดๆ เลย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ บ๊ายบาย